ไม่ตรงนี้ ท่อมันเล็กนะครับท่อเล็กบ้านนี้น้ำจะท่วม เดี๋ยวรอบนี้ทำใหม่
ไปไม่ได้ใช่ไหมไปได้แต่มันนั้น
ได้เชียงหน่อย
เที่ยง
รอบน้อยแล้วมั้ง
ว่าแล้ว
เยอะไม่ต้องเชี่ยง
เที่ยงลองเบ็ดเป็น ตรงนี้เลย นี่ต้องคอยมาเดี๋ยวเราก็กินเต้านี้ไปเลย
เขาเรียกว่าถนนสายปากแพรกนาดอน ก็จาก ถนนเพชรเกษม ไปสู่อำเภอท่าแซะ โดยเฉพาะถนนนี้เป็นถนนที่พี่น้องประชาชนรอมาหลายสิบปี นะครับแล้วก็โดยเฉพาะถนนเส้นนี้เป็นถนนซึ่งอยู่ภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นะครับโดยเฉพาะงบประมาณปี 2566 องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้จัดสรรงบประมาณประมาณ 9 ล้านกว่าบาท สำหรับสร้างถนนเส้นนี้ นะครับก่อนหน้านี้เราก็ได้งบประมาณมาส่วนหนึ่งนะครับ ทำมาถึงวัดหอระฆัง รอบนี้เราทำจากวัดหอระฆังไปถึงปากทางวัดเขาแก้ว นะครับและก็โดยเฉพาะตรงนี้ครับจะมีบล็อกอยู่ชุดหนึ่งตัวหนึ่งนะครับซึ่งเจอปัญหาว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ท่อที่เขาเคยทำไว้เนี่ยมันเล็ก และเป็นเหตุให้เวลาฝนตกหนักๆเนี่ยน้ำจะท่วมบ้านเรือนของ เขาเรียกว่าบ้านลุงโลมนะครับตอนนี้ก็ได้งบประมาณ 3 ล้านกว่าบาทตรงนั้นก็จะทำบล็อกตัวใหม่ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถนนเส้นนี้เป็นถนนที่พี่น้องประชาชนชาวตำบลนากาตามรอคอยมาหลายสิบปี นะครับเพราะฉะนั้นผมเองได้มีโอกาสมาทำหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับทางผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในพื้นที่ของตำบลนากาตามนะครับก็ได้เอางบประมาณอบจ.มาดำเนินการ จัดก่อสร้างประมาณ9 ล้านกว่าบาทนะครับในงบปี 2566 ครับ
เริ่มจัดสรร
ทำเลยครับเนี่ย
เริ่มทำแล้วนี่
เปิดหน้าแล้วครับเปิดหน้าแล้ว
เริ่มทำแล้ว นี่เอาหินคลุกมาลงแล้ว
นี่เป็นวันที่พี่น้องประชาชนรอคอยครับ
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
หลายปี จากคนหนุ่มสาว
ยังแก่
จากคนที่วัยเด็กก็วัยกลางคนเขารอถนนเส้นนี้แหละครับ
ค่ะ
นี่จะไปดูท่อก่อนไหมท่อ
มีท่อด้วยไปดูท่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีไลฟ์สดทุกท่านนะคะต้องบอกว่า
รู้ค่ะรู้ไปแย่นะคะ
วันนี้นะคะท่านนพพลนุสิทธิ์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะคะ
โอ้ของก็มาทำทีเดียวเลย มาพร้อมกันเลย
ค่ะบอกพูดเหรอค่ะ
เนี่ยที่เราเดินไปดูท่อก่อนนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีไลฟ์สดทุกท่านนะคะต้องบอกว่าวันนี้นะคะท่านนพพลนุสิทธิ์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะคะได้จัดสรรงบประมาณนะคะกว่า 9 ล้านบาทนะคะให้กับพื้นที่ ตำบลนากะตามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะที่เป็นถนน ต้องบอกว่าลำบากนะคะมาหลากหลาย10 ปีแล้วนะคะท่านบอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนตั้งแต่ บรรพบุรุษนะคะจนถึงตอนนี้ก็คือลูกๆหลานๆนะคะรุ่นใหม่แล้วนะคะก็ยังเป็นถนนเส้นเก่าอยู่นะคะก็ชาวบ้านบอกว่าวันนี้ดีใจนะคะที่ท่านนพพร ดุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะคะได้จัดสรรงบประมาณมาให้นะคะเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะคะว่าเรา จะ เห็นถนนนะคะที่ ลำบากมานะคะหลายสิบปียังไงบ้างนะคะเราจะตามมาดูกันค่ะ ตรงนี้มันเป็นรอยต่อใช่ไหมคะ
ไม่ตรงนี้ เป็นบล็อก
อ๋อ นี่ทำไม
ท่อมันเล็กนะครับท่อเล็กบ้านนี้น้ำจะท่วม
ค่ะ
แล้วเราที่ทำใหม่ ได้
อุ้ยจะเห็นนะคะว่ารถนะคะสัญจรลำบากมากนะคะ ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนนะคะก็น้ำค่อนข้างที่จะท่วม นะคะท่วมบ่อยมากนะคะจนทำให้ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมนะคะแล้วก็ถนน ที่จะเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะนะคะ